งั้นเดี๋ยวเราจะเริ่มจากข้างล่างก่อนนะครับ ให้เวลากับมันเยอะหน่อยนึงเนาะ ตอนนี้ก็จะคุยกันเยอะนิดนึงว่าเรา weight ยังไง train ยังไง
ใช่
เราจะได้รู้ข้อมูลมากขึ้น ลงไปเฉพาะชั้นผังผืดเท่านั้น จุดประสงค์ไม่ได้ทำลายมัน เราแค่ต้องการเติมน้ำเข้าไปในตัวของผังผืด พอมันเติมน้ำได้เสร็จปุ๊บ เดี๋ยวพออาร์มลองกลับไปทำท่า เก้าสิบ เมื่อกี้นี้ หรือลองยืดตัวของข้างขาด้านใน มันจะ feel ดีขึ้น ที่ผ่านมาที่เรามารู้สึกรัดอะไม่ใช่กล้ามเนื้อเราที่ตึง แต่เป็นตัวของผังผืดอะที่มันรัดเราอยู่ที่มันตึง เจ็บไหม
ไม่เจ็บ
โอเค
แต่ไม่เคยทำมาก่อนเลย
ไม่เคยทำใช่ไหมอ่า มันเป็นนะ fascia hydration ในส่วนของมันเนี้ยมันจะเห็นชัดในส่วนของพวกนักกีฬาเพาะกาย เพราะว่ามันคือการประกวดรูปร่างถูกต้องไหม ถ้ามันรัดอยู่อ่ะ มันจะมีผลทำให้การแสดงกล้ามเนื้อออกมา มันจะชัด
อืม
เออ แต่ถ้านักกีฬาบางครั้งแล้วเรารู้สึกว่าเรายังคุมอยู่ในระดับที่เรา control มันได้อย่างเงี้ย มันก็จะแบบไม่จำเป็นต้องทำ แต่อย่างของเราอย่างเงี้ย เราดูแลตัวเองดีแล้ว พยายามเต็มที่แล้ว เหมือนขาดอะไรไม่รู้ เราก็ต้องมาลองทำอย่างนี้ดู ถ้าเกิดว่ากลายเป็นว่าเราไปตกร่องตรงนี้พอดีเสร็จปุ๊บ อ้าว จบละ ทำอย่างเงี้ย ครึ่งสักสามเดือนครั้ง เดือนละครั้ง หรือบางคนปีละครั้ง ขึ้นอยู่กับ เอ่อ เลเวล แล้วก็ตัวของพังผืดแต่ละคนไม่เหมือนกัน โอเค กางออก สวย ก็จะทำอย่างนี้กัน ชุ่มโอเค เจ็บไหม พอได้อยู่เนาะ โอเค ไม่ไหวบอกนะครับ เก้า สิบ พอ ซ้ำลงไปอีกทีหนึ่ง
ใช่
โอ้โห
ขาตึงมาก
ตึงมาก
เพราะมันใช้ข้างนี้เยอะ
สุดยอด มันต้องเป็นขานำถูกต้องไหมครับ
ใช่
กึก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 
ใช่
กึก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 
คือมันมันเป็นก้อนอะพี่
มันจะเป็น feeling เหมือนเราลูดไปบนพื้นที่มันขรุขระ อย่างเงี้ย หน้าขาเราจะยืดหนักอยู่แล้วใช่ไหมครับ มันจะ feel แบบนุ่มๆ
อ๋อ
จะ feel hamstring อะ ด้วย ด้วย ด้วยรูปแบบของผิวหนังของชั้นไขมันอะ มันจะมีขรุขระอยู่แล้ว แต่ของอันเนี้ยมันจะเป็นตึกๆๆๆเลยก็แสดงว่ามันจะมีปัญหาเยอะกว่า
อ๋อ
ใช่ครับ ปื๊ด เหยียดออก งอเข่า เหยียดออก ขออีกสักสามที ดีครับ ข้างนี้กันว่าตอนนี้เรางอขึ้นมันจะ feel หนักกว่าหรือเปล่านะครับ ชัดกว่าไหม
แต่ก็ได้
ได้อยู่เนาะ โอเค feel ดีไหม feel ดีเนาะโอเค เพราะงั้นก็คือพี่มองว่าถ้ามองในระยะระยะยาวอะครับถ้าเรากลับไปฟื้นฟูตัวเองอย่างเงี้ยพี่มองว่าพี่จะเล็งให้เรามองดูเรื่องของการ weight hamstring ครับให้มันเข้า part ของมัดที่เราต้องการมากขึ้นแล้วที่เราคุยกันไว้เมื่อกี้ก็คือปัญหาก็จะมาจากส่วน ที่มันอยู่ในแนวเดียวกันเป็นตัว lunge over ในการที่จะใช้ตัวของครอบแก้วเหมือนกัน ในการปรับให้มัน flow มากขึ้นแต่ก่อนอื่นเราจะมาปรับ flow ในส่วนของตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวรบกวนถอดเสื้อนิดนึงนะครับ จุดลิงก์ทั้งหมดจะอยู่ตรงนี้ ไล่ไปตามเส้นก่อน ในส่วนของ part ข้างล่างนะครับ จุดเชื่อมต่อจะอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราไต่ขึ้นไปทีหลัง เวลาที่เรายกแขน ท่า smash อะไรพวกนี้ ตัวที่เป็นตัวดึงขึ้นไปครับมันจะทำงาน combo กันก็คือหน้าแขนกับตัวของไหล่หน้า ที่จะเป็นตัว main muscle หลักของเราแต่กลายเป็นว่าถ้าลองจับดู มัดของกล้ามเนื้อไหล่หน้ามันเล็กกว่าที่คิดก็เลยคิดว่าที่ผ่านมามันไปใช้ตรงนี้ยกหมดเลยครับ มันไปใช้ for มันไปใช้แขนด้านล่างในการช่วยยก เพราะงั้นตรงนี้ก็ถูก inhibit ด้วยข้างล่างหมดเลยถูกยับยั้ง ทำงาน พี่จะกระตุ้นไหล่ด้านหน้าเราขึ้นมา แล้วให้เราพอมันก็ตึ๊ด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 เรายกตามมันคิดว่า feeling ในการยกมันจะกลับมา กลายเป็นว่าที่ผ่านมาโอเคใช้ตรงนี้ยกเราถึงกลับมายกดู แล้วค่อยๆผ่อนแรงลงช้าๆครับ อ่ามานี้เก่งไว้เท่านี้นะเก่งไว้นะอ่าแล้วก็ออกแรงแค่สัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พอ ใช่ ขึ้นไปใหม่เราจะทำให้มันรู้สึกว่าฉันสามารถคลายตัวได้ฉันไม่ต้องเก่งขนาดนั้นที่ผ่านมาฉันเก่งเกินไป นะครับผมอ่ะขึ้นไปใหม่นะ ไม่เจ็บเนาะ
ไม่เจ็บ
โอเค สบายไหมโอเค
บอกขึ้นเยอะเลย
แล้วก็จะมาต่อที่ในส่วนของทางด้านหลังนะครับเราจะใช้ครอบแก้วเดี๋ยวพี่จะลงออยล์ตรงนี้อัดไหม
อืมไหลไม่อัด
ไม่ฮะโอเค ไปครับ เราจะเพิ่มการยืดนะครับให้จังหวะที่เรายกมันจังหวะยกไม้ของเราคือเราต้องการง้างเพื่อจะตีใช่ไหมมันจะเป็นการยืดตรงนี้ออกเพื่อเก็บแรง ที่ผ่านมาเราไปใช้ตรงนี้ดีนะ
ใช่
ตรงนี้อัดบ้างไหมครับ
ยังมีนิดหน่อย
นิดๆนะโอเคเอาลงนะครับ เราจะมาเคลียร์ตรงนี้เพิ่มครับถ้ามีอัดเราจะเคลียร์ตรงนี้ เราก็จะเป็นในส่วนของไหปลาร้าขออนุญาตนะครับ ไหปลาร้ากับอกมัดเล็ก เราก็จะคลายมันมันจะเจ็บนิดๆอ่ะยกแขนขึ้นครับ โอเค
ไม่ได้พี่
ไม่เป็นไรครับเออแค่เราแค่เราเรากำลัง เหมือนเป็นการคลายมันเพราะงั้นไม่จำเป็นต้องสุดมากนะแค่ยกเฉยๆครับยกขึ้น อืมดี ขออีกสองที ดีสุดท้ายครับ โอเคสวย ไม่เหนื่อยนะเป็นการรักษาที่เหนื่อยมาก ใครจะหมดแรงก่อนกัน
ใช่ ไม่ไม่เจ็บนะ
ไม่เจ็บนะ
แต่ก็รู้สึก
รู้สึกอยู่นะอ่ะให้เรายกแขนขึ้นเหมือนจะเตรียมสแมชเลยครับ ไม่เป็นไรเอาแค่นี้พอเราก็ลงครับ ฟืด ทำเหมือนเดิมครับค่อยๆมาง้างเหยียดขึ้น สู้ขึ้นไปครับสู้ไปครับฝืนครับฝืน ฝืน เราก็ลง พอทนเนาะ โอเคขออีกสามครั้งครับ ยก ไปเหยียดขึ้นเตรียมสแมช สวยเก่งมาก สองดิ กล้ามเนื้อแม่งแบบค่อยๆขึ้นมาเลยโอเคขึ้นไปครับ ฟืดมันสูงขึ้นเรื่อยๆนะอาร์ม โอเค last one ฟืด โอเคผ่อนครับ อะไรใช่ไหมอ่าก็เป็นการ confirm ได้นิดนึงครับว่ามันไม่ได้แย่อะไรเลย